สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมนนท์ก็จะมา บอกวิธีการเอาพวกปั๊มพวกการ์ดเร็วๆนะครับ ก็ วิธีนี้จะใช้ได้ตั้งแต่เลเวล สักประมาณ ประมาณเลเวลสิบ น่าจะสิบเอ็ดกว่าเนี่ยแหละครับสำหรับในการปั๊มการ์ด ก็สิ่งที่สิ่งที่คุณต้องมีนั่นก็คือ skill อ่า skill นี้นะครับกับไอ้ fast hand นะครับ จำเป็นแค่สอง skill นี้แต่ถ้าเกิดคุณ เวลเลเวลพอเยอะคุณก็อัพ ไอ เนี่ยเลยก็ได้ เพราะมันจะเพิ่ม stamina คุณคุณอัพ basic ก็ได้โอเค สำหรับด่านที่เหมาะสำหรับในการปั๊ม แต่ก่อนก็นะครับ ก็โฟสโตนะครับแต่เขาปรับใหม่ ก็ไม่เป็นไรเราก็มีด่าน Jewelry Store นะครับก็ทำตามในคลิปนะครับนั่นก็คือการแปะ jammer จากนั้นก็วิ่งไปรูดของให้ครบสามอัน ย้ำ
This town is a great
เฉพาะระดับ normal นะครับโอเคก็ไปดูเลยนะครับสำหรับในคลิป
Time for a smash and grab.
Please be advised, the following presentation is not intended for minors.
Back to the car, people.
Down.
Hit the display cases.
Stay. Stay down. Down. Stay.
Call me if it gets hairy, right?
Stay.
I like it loud.
Plenty for Vlad. D C now has a jewelry shortage. This is where we come in. Well done, team.
I will give you my all, pretty baby. I come whenever you call.